สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะอยู่กับผมฟีนมานานแล้วก็เจ้า cb หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้เหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้นะครับได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วที่ผมจะกลับมาพบกับทุกๆท่านนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะรถผมคันนี้นะครับไม่ได้ล้างด้วย แต่เดี๋ยวก่อนครับเราไม่ได้จะไปล้างรถกันนะฮะวันนี้ผมจะเอาคันนี้ครับไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เอ้ยนี่อะไรอะเลอะอะไรอะ โอ้ยตกใจเลยนึกว่าเป็นรอยใครมาขูด น่าจะเป็นขี้บุหรี่มั้งคนไม่รู้เป็นบ้าอะไรชอบมายืนพิงรถผมแล้วดูดบุหรี่นะผมนี่หงุดหงิดจริงเลยหงุดหงิดจริงเลย ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะเอา เจ้า cb หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้นะครับไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ซะหน่อยเพราะว่าแบตที่ผมใช้มาอยู่ตอนนี้นะครับอายุเข้าไปสี่ปีกว่าแล้ว ซึ่ <laughs> งไม่ควรทำตามนะใครที่ดูอยู่คือ อย่าคิดว่าแบตเตอรี่มันควรจะใช้ยาวขนาดนั้นนะครับจริงๆสองปีสองปีครึ่งหรือสามปีนี่ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยรถผมเนี่ยซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาจอดอะผมสตาร์ทแทบทุกวันแม้แต่ช่วงโควิดเองนะครับผมก็สตาร์ทแทบทุกวันนะครับผมก็พยายามเดินลงมาสตาร์ทบ่อยๆนู่นนี่นั่น อายุแบตเตอรี่เดิมที่ติดมากับรถคันนี้นะครับมันก็เลยจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนิดนึงเพราะว่าผมสตาร์ทแทบทุกวันจริงๆณวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะคาดฝันก็เกิดขึ้นคือสัญญาณแบตเตอรี่หมดนะครับมันเริ่มแสดงมาให้ผมเห็นมากขึ้นเรื่อยๆจนผมคิดว่าไม่ไหวแล้วอะผมต้องไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดูว่าแบตใกล้หมดสัญญาณมันเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นรถยนต์อะแบตเตอรี่อะเวลามันใกล้จะหมดอะไรเงี้ยมันสามารถเช็คได้ผ่านเปิดไฟอะไรเงี้ยบิ๊กไบค์ไม่มีนะครับดูปกติทุกอย่างเสียงแต่เสียงแต่เป็นไง อ่ะอาจจะมีแผ่วๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยเหมือนปกติแต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่เสียงจะออกมาแบบแฟดๆหน่อยเหมือนคนเจ็บคอแฮทแฮทแฮทอันนั้นคือของพวกรถยนต์นะครับแต่ทีนี้ที่ผมรู้สึกว่าผมต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วนะครับ สาเหตุคือนี้เดี๋ยวฟังนะฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายจากฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่อง รอบมันจะดีดขึ้นมาก่อนครับคือแบบปกติมันไม่เป็นไงแต่เนี้ยเวลาสตาร์ทแบตใกล้หมดอ่ะมันจะดีดขึ้นไป สองพัน แล้วมันก็จะดีดเงี้ยเงิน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 รอบอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งพอมันมีอาการแบบนี้ตอนแรกผมก็เวอร์เหมือนกันเฮ้ยแบบเครื่องเดินไม่เต็มสูบปะวะอะไรเงี้ยเพราะว่ารถผมสี่ปีกว่าแล้วนะครับกำลังจะไปเช็คระยะใหญ่ด้วยผมก็เลยไปถามเพื่อนที่ขับรถรุ่นเดียวกันมีอาการแบบนี้เหมือนกันครับว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรก็คือแบตจะหมดนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปที่ร้านสามสองศูนย์ เอส พี สาขาวงเวียนใหญ่นะฮะไม่เคยไปเหมือนกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเลยดีกว่าไป โอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านสามสองศูนย์ เอส พี แล้วนะครับที่ผมจะเอารถของผมมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับก็ตอนนี้ก็ให้รถกับพี่ๆเขาไปแล้วนะครับก็คือได้แบตเตอรี่แล้วเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีบานปลายไปจ่ายค่าอื่นด้วยนิดนึงนะฮะนี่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 เดี๋ยวผมพามาดูแบตเตอรี่ นี่นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าแบตเตอรี่บิ๊กไบค์นะครับแต่ละ รุ่นแต่ละ ซี ซี เนี่ยเขาใช้ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่เลย เฮ้ยที่นี่ดีมากเลยนะ ผมไม่เคยเข้ามาที่ร้านนี้มาก่อนเลยอะทั้งๆที่อยู่ไม่ได้ไกลกันนะครับ ก็จะมีราคาบอกหมดเลยนะว่าแบบเฮ้ยเนี่ย ซี ซี เท่าไหร่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนินจานะครับตั้งแต่สองร้อยห้าสิบจนถึงพันซีซีนะ ราคาอยู่ที่เท่านี้นะ คือแบบเฮ้ยมันดีมากเลยอะซึ่งที่ร้านนะครับแนะนำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนเอ่ออยู่สองยี่ห้อก็มีของ บี เอส Battery แล้วก็ของ Dynavolt นะครับ ซึ่งผมในเลือกของ Dynavolt ไปจะแพงกว่าของ บี เอส Battery นิดหน่อย ตัวนี้ตัวนี้ผมเลือกตัวนี้ไปเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ มันเป็น Nano Gel เออ ผมใช้ Nano Gel ผมเลือกไปแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาตัวของ บี เอส นะ คือถูกดีมัน พันเก้าร้อย เองเนี่ยของ บี เอส นะครับ แต่ว่าไม่รู้อะ มันสีสีมันไม่สวยอะเออผมก็เลยเลือกอันเนี้ย ยังไม่รู้เลยว่ามันต่างกันไงนะ แล้วก็เพิ่งมาเห็นกล่องนะว่ามันเป็น Nano Gel นะครับว่ามัน และอันนี้ Nano Gel ปะไม่รู้เหมือนกัน เออ แต่ว่าผมเลือกอันนี้แล้วเพราะสีมันสวยแค่นั้นแหละ ก็ สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับใครที่อยากจะประหยัดงบนิดนึงนะครับ เอาเอาคนที่ขับรถรุ่นเดียวกับผมนะ cb หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ในราคาที่ไม่แพงมาก ราคาเริ่มต้นอยู่อยู่ที่นะครับนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของร้านนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านอื่นจะเป็นราคาเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าที่นี่ก็น่าจะถูกในระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะว่า เพื่อเอ่อรุ่นน้องผมที่เปลี่ยน Dynavolt มาครับ เขาไม่ได้ได้ราคานี้มานะ เขาได้แพงกว่านี้ เออ ซึ่งอีกพันไอ้สองพันหกร้อยห้าสิบเนี่ยเขายังมีส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อืม มันก็เลยถูกลงมาอีก อยู่แค่ราคาแบบ ไม่กี่บาทนะครับ นี่นี่เดี๋ยวผมถ่ายอันนี้ให้ดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าผมเข้าใจว่าคนที่ดูช่องผมมีขับรถหลายรุ่นนะนะ อ่ะเดี๋ยวไปถามพี่พนักงานดีกว่า พี่กระจกแต่งมันอยู่ตรงไหนบ้างครับ กระจกแต่งพอดีผมโดนแบตโดนอะไรไปแล้วอยากโดนอย่างอื่นเพิ่ม รู้สึกอยากเสียตังค์อะพี่พาผมไปเสียตังค์หน่อยดิ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น ใช่ ผมอยากได้อยากอยากดูกระจกปลายแฮนด์แต่ง ขอบคุณครับ อ่ะ พี่อาจจะมีพี่ติดเข้าไปในคลิปผมนิดนึงนะ ขออภัยนะครับพี่ อ๋อ นี่ไงกระจกบานเลย ก็หลังจากที่เดินไปเดินมานะครับ นอกจากมาเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มบานปลายไปโดนอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็มีน้ำมันเครื่องมีกองนู่นนี่นั่นนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยแนะนำให้มาใช้บริการที่นี่กัน ราคาสินค้ายี่ห้อเดียวกัน บริการยี่ห้อเดียวกัน แต่จากประสบการณ์ที่ ลองใช้บริการหลาย ๆ ร้านมานะ ที่นี่ถูกกว่าจริง ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกปลายแฮนด์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นี่ถูกกว่ามากพอสมควรเลย เออ ใช้ได้เลย ผมบอกเลยนะครับว่ามีกลับมาซ้ำร้านนี้แน่นอนนะครับ ชอบมากชอบจริงๆ อ่าฮะ น่าจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่อู้หูหูหู เสียงโคตรดัง รถผมนะฮะกำลัง โดนทำความสะอาดห้องเครื่องอยู่ นี่ก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรไปแล้วเรียบร้อย เสียงโคตรดังเลย ดังมาก แม่อยากมีห้องแบบนี้ในบ้านตัวเองนะ โคตรเท่ มาแล้วเจ้าล่ำ ไปเลยครับพี่ไปเลย <laughs> เย่เสร็จแล้ว แล้วเราก็ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับก็คือ จ่ายตังค์นั่นเอง ปัง เรียบร้อยนะจ๊ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกองเปลี่ยนแบตเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าผมจะจ่ายตังค์ทั้งหมดนะครับเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะบอกเลยจะมาเปลี่ยนแบตอย่างเดียวบานปลายวู่วามนี่ ถ้าไม่ตั้งสตินะมีอย่างอื่นเพิ่มไปอีกนะฮะ ป่ะป่ะไปจ่ายตังค์กันดีกว่าแบตนี่ประกันยังไงนะครับพี่
หนึ่งปีหกเดือนจ้ะพี่
แบต แบตประกันหนึ่งปีหกเดือน
หกเดือนใช่ ทั้งหมดสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทค่ะพี่
สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทสแกนนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพี่
โอเคครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ เรียบร้อยแล้วป่ะเราไปที่รถกันดีกว่า เป็นไงโอ้โหเป็นไง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทเดี๋ยวก่อนเก็บข้าวเก็บของก่อนนะฮะ ตอนนี้รู้สึกมือไม้ไม่ค่อยดี มือไม้อ่อนเลยจ่ายตังค์ทีมือไม้อ่อนเลยคือจุดประสงค์ของผมมาตอนแรกจะมาไอ้นี่อย่างเดียวจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างเดียวนะฮะ นี่ถุงมือถุงมือถุงมือ จะมาเปลี่ยนแบตอย่างเดียวแต่เดินไปเดินมาเออถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย เดี๋ยวก่อนนะนี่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 นะครับก็คือโดนน้ำมันเครื่องไปสามร้อยเก้าสิบคูณสาม สี่สามสิบสองแล้วก็ค่าบริการหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีค่า น็อตน็อตนี่คือชื่อช่างนะครับน็อตนี่คือชื่อช่างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมซื้อน็อตเพิ่มร้อยหนึ่งนะแล้วก็มีค่าแบตเตอรี่นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบเออแล้วก็ discount ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมสุทธิออกมาก็ สามพัน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาท ใช้ได้นะจ๊ะสำหรับคลาสหกร้อยคลาสหกร้อยของเราเปลี่ยนแบตมาเท่าไหร่หกร้อยเหมือนกัน
สองพันกว่า
สองพัน กว่าอ๋อแต่ใช้ บี เอส ใช่ป่ะ เออนี่อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนแบตมา สองพัน กว่าบาทเหมือนกัน
ราคาพอกันนะ
เออแบตบิ๊กไบค์ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละ
ไม่หนีจากนี้
ใช่นอกจากว่าคุณไปขับพวกแบบ มีเพื่อนพี่คนหนึ่งไอ้ที่ขับ แซด เอ็กซ์ สิบ สีเขียวอ่ะเออมันไปเปลี่ยนแบตมาโดนไป สี่พันเจ็ดร้อย <laughs> กูหัวจะปวด <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสรุปว่าสำหรับ Big Bike Class หกร้อยเนี่ยเปลี่ยนแบตทีนึงก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะนี่ผมมากับน้องต้อมนะ ขับมาดุยๆด้วยกันนะฮะก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกด like กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำธุระต่อก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีน้องต้อม คนตอนแรกของผมว่าจะปิดคลิปแล้วนะแต่พอดีผมมาเจออันนี้แล้วมันน่าสนใจมากเลยว่ะเขามีนี่ให้เล่นด้วยเว้ยทุกคนดูดู ว้าวโคตรเท่เลยแม่งเอ้ย ใครที่อยากจะเปลี่ยนไฟนะแล้วไม่รู้ว่าไฟมันจะวิ่งยังไงนะมาร้านนี้เลยจริงโคตรแจ๋วดูดิ เพลินจัด เพลินจัด เออเห็นแล้วเลิกสงสัยเลยนะแล้วก็เลือกได้เลยนะบอกเลยโคตรแจ๋วร้านอื่นไม่มีนะ เออเออเออไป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 แล้ว